เพลงนี้เพราะเนาะ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือเรื่องของการบอกสาเหตุนะ ไดจูนานะคะนะครับ บทที่ สิบเจ็ด แล้วเนาะ เกงอิง การบอกสาเหตุก็เรียกว่าเกงอิงนะครับ ที่แปลว่าสาเหตุ สาเหตุในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มีวิธีการพูดที่หลากหลาย แล้วก็มีการแยกประเภทในการใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ มาเริ่มกันเลยนะ ฮาจิเมมัส นะครับ การบอกสาเหตุแรกเนี่ย นับจากสาเหตุนั้นเกิดขึ้นจากวิธีคิดเราก่อนนะครับ อ่า ก็คืออย่างคำแรกที่เราจะต้องเรียนนะ คือคำว่าคาระนะครับ คาระเนี่ยใช้ในการบอกสาเหตุนะฮะ มีความหมายว่าจากเพราะว่านะครับ หนึ่ง ส่วนใหญ่ใช้ในการแสดงสาเหตุนะครับ สาเหตุที่เกิดจาก เราเป็นคนตัดสินนะครับ อย่างเช่น อ่า คำแรกเลย อาเมกาฟุตตะคาระนะครับ อาเมตะฟุตตะคาระ มันจะมีความหมายว่าเพราะว่าฝนตกนะครับ ชิไอกะจูชินินาริมาชิตะ ชิไอกะจูชินินาริมาชิตะ การแข่งขันจึงถูกยกเลิกนะครับ เนี่ยก็มีความหมายว่าเพราะนะครับ หรือเนสเนสึการุการะ เพราะว่ามีไข้ อันนี้อ่านว่าเนซึนะฮะ เนซึ เนซึนะครับ เนซึกะอารุการะ กะโกยาซุมิมัส กะโกยาซุยาซุมิมัสนะ เพราะมีไข้จึงขอลาหยุดเรียนข้อสังเกตของการใช้คาระเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้เกี่ยวกับเหตุผลของตัวเราเองนะครับ เหตุผลของตัวเราเองนะ อย่างเช่นการหยุดเรียนเนี่ย ใครเป็นคนตัดสินใจ เราถูกต้องไหมอ่า เพราะฉะนั้น เราก็เลยจะใช้ลักษณะ การบอกสาเหตุคือคำว่าคาระนะครับ โตโชกังกะชิมารุคาระนะครับ เพราะห้องสมุดกำลังจะปิดนะครับ โตโชกังกะชิมารุ คาระ อ่า อันนี้เราเรียนไปแล้วอันนี้เป็นอะไรทุกคนตามด้วยงะแล้วก็ชิมารุ เป็น อากรรมกิริยานะครับ เป็นอากรรมนะ อากรรม อากรรมกิริยานะ อากรรม เราเรียนแล้วนะ บทที่แล้วนะครับ ใคร ใครยังไม่ได้เรียนก็กลับไป ไปบทที่แล้วนะ ไปดูบทที่แล้วนะครับ อ่า แล้วบางทีเวลาเราจะอธิบายสาเหตุเนี่ย มันจะมีรูปประโยคนะ คือการใช้คำว่าคาระ แล้วก็ปิดท้ายด้วย のです นะครับ ใช้ในการแสดงเหตุผลอย่างสุภาพและบอกชัดเจน อารมณ์เหมือนแบบปิดประโยคในการแสดงสาเหตุนะ ชี้แจงเหตุผลให้ผู้ฟังเข้าใจ ยกตัวอย่าง どうしてどうしてคือทำไมนะครับご飯を食べないのですかご飯を食べないのですかเวลาที่คนเขาถามเราว่า のですかเนี่ย のですかเนี่ยเป็นการถามหาเหตุผลนะครับหรือถามหาสาเหตุนะครับเราจะลงท้ายด้วย のですか食べないのですかやらないのですかわからないのですかอย่างเงี้ยอ่ะเป็นการถามหาสาเหตุถามหาเหตุผลนะครับโอนากะกะอิไตから食べないのですอ่านี่เขาก็ตอบนะนะโอนากะกะอิไตโอนากะกะคือท้องนะครับงะอิไตก็เพราะว่าปวดท้องก็เลยไม่กินนะฮะ食べないのですถาม のですかเราก็ตอบด้วย のですอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ中国語を勉強しないのですかนะครับ勉強しないのですかถามเพื่ออยากรู้สาเหตุอยากรู้เหตุผลนะ食べないのですかนะครับ中国は文字が多いから勉強したくないのですนะครับ中国語ก็คือภาษาจีนเนี่ยโมจินะฮะอันนี้อ่านว่าโมจิตัวอักษรค่อนข้างมากนะฮะจีนมันก็มากจริงๆนะโอ้ยกระนะฮะ勉強したくないのですก็เลยไม่อยากเรียนเนาะภาษาจีนจริงๆซินเซก็อยากเรียนนะแต่ว่าเห็นตัวอักษรแล้วก็แบบดูเยอะไปหมดอะไรเงี้ยก็เลยไม่เรียนเลยเรียนญี่ปุ่นดีกว่านะญี่ปุ่นไม่เยอะเท่านะทุกคนคันจิเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นนะเราจำแค่พันสองพันตัวจริงๆไม่ถึง สองพัน ตัวตามหลักจริงๆใช้ถึง สองพัน ตัวนะครับแต่ว่าเวลามาใช้งานจริงๆอ่ะแค่หลักแบบไม่เกินพันตัวอืมแปดร้อยตัวเก้าร้อยตัวเนี่ยก็สามารถแบบใช้ทำงานนะครับได้เงินเดือนหลายๆหมื่นนะครับหลายๆหมื่นหลายหลายหมื่นแล้วก็หลักแสนอย่างเงี้ยได้แล้วนะครับอืมเซนเซก็เลยไม่ไม่ได้เรียนภาษาจีนเนาะแต่ว่าเออมันก็เป็นภาษาที่มีประโยชน์นะครับเอาไว้ใช้ทำการค้าเนี่ยเหมาะมากนะครับอ่ารูปประโยคอย่างที่สองนะคือการเปลี่ยนคำกริยาเป็นโนวะนะครับแล้วก็ตามด้วยประโยคว่าคาระนะครับก็อันนี้เป็นการบอกเหตุแสดงเหตุหรือแสดงต้นเหตุนะหรือว่าบอกสาเหตุได้ทุกคนไปดูนะครับคาเรกาจิโคกุชิตาโนวะที่เขามาสายเพราะว่าการใช้คำว่าโนวะเนี่ยเป็นการตั้งต้นนะครับของประโยคนะครับหรือหัวข้อนะครับแบบที่เขามาสายจิโคคุแปลว่ามาสายนะครับจิโคคุอ่าจิโคคุชิตะโนวะนะครับใช้คำว่าตะก็คือมันเกิดขึ้นไปแล้วนะโนะเนี่ยก็คล้ายๆแทนคำนามเขาเรียกว่าแปลงแปลงคำกริยาให้เป็นคำนามนะครับแปลงคำกริยาให้เป็นคำนามนะยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่ากิน อ่า ทำไมไม่ขยับล่ะ อ่าอย่างเช่นคำว่ากินนะทาเบ ทาเบรุ กินใช่ไหมพอเราเติมโนะข้างหลังทาเบรุโนะวะทาเบรุโนะนะฮะก็คือการกินคล้ายๆกับคำว่าทาเบโกโตะ ทาเบรุโกโตะอ่าเนี่ยเป็นการ การทำอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการแปลงคำ กริยานะฮะแปลงคำกริยาให้เป็นรูป คำนามนะครับอ่าที่เขามาสายก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าเด้งฉากะโอคุเรตะกะระนะครับเด้งฉากะโอคุเรตะกะระก็เพราะว่ารถไฟอ่ะมันมาช้าไงเห็นไหมสังเกตใช้คำช่วยนะนะฮะไม่มีใครทำให้มันมาช้ามันมาช้าของมันเองนะเด้งฉากะโอคุเรตะกะระนะครับโอเค ถัดมาชิเข่งนะครับชิเข่ง ชิเข่งข้อสอบ ชิเข่งนี้นะฮะโก คากุนะครับโกคากุโกคากุ สอบผ่านนะฮะโก อุตัวอุนะครับโก คาคุโอเค โกคาคุชิตาโนะวะนะครับที่สอบผ่านเพราะว่าตั้งใจเรียนอย่างหนักอิโชเคงเมนะอันนี้ทุกคนเอาไปจำไปพูดได้เลยอิโชเคงเมมักใช้คู่กับเบงเคียวนะครับอิโชเคงเมเบงเคียวชิตากระที่สอบผ่านก็เพราะว่าตั้งใจเรียนอย่างหนักนะครับอันนี้ก็เป็นรูปประโยคนะโนะวะคาระนะครับทุกคนก็ลองไปปรับใช้หรือเซนเซ ยกตัวอย่าง ที่ที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะอยากได้เงินเดือนดีๆนะฮะอ่ะนิฮงโก นะฮะเบงเคียวชิตะโนวะนะครับใช้คำว่าชิตะเพราะว่าตัดสินใจ อ่าใช้ชิไต้ก็ได้ชิไต้โนวะอ่าลองปรับดูที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะว่า คิวเรียวกะ ตะ ไคคาราเดสอ่าอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมครับ ที่แบบอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะว่า อ่าเงินเดือนสูงอย่างเงี้ยครับเงินเดือนสูง หรือ ที่ไปกรุงเทพเพราะว่างานเยอะนะครับบางโคคุนี้นะอิตะโนวะอ่าทุกคน จะได้คล่องๆเรื่องของรูปประโยคนี้นะฮะอิตะโนวะนะฮะ งานเยอะชิโกโตะกะ อิปไป อ่าเดี๋ยวเซเซดูยารุชิโกโตะ กะ อิป ไปโนเดส อ่าอย่างนี้ก็ได้ นะครับ อ่านะバンコクに行ったのはนะครับやる仕事がいっぱいのですนะครับก็คือเพราะว่าอะไรเพราะว่างานที่จะให้ที่แบบมันจะมีงานให้ทำอ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะครับいっぱいからですกันนี้ก็ได้อ่ะいっぱいからですนะฮะいっぱいからですนะครับ彼女が怒ってるのはโอเคที่เธอโกรธนะ怒ってるのは約束を忘れたからですก็เพราะว่าลืมสัญญา忘れるลืม約束แปลว่าสัญญานะครับเพราะว่าลืมสัญญายังไงล่ะโอเคไหมทุกคนพอจะเข้าใจโครงสร้างนี้แล้วเนาะคือมันเป็นการเน้นเหตุผลนะบอกสาเหตุเลยเน้นย้ำว่าผลของเหตุการณ์หรือสาเหตุได้อย่างชัดเจนนะครับอ่าเราเรียนคำว่าคละมาแล้วเนี่ยมันมีอีกคำหนึ่งที่แปลว่าเพราะเหมือนกันก็คือคำว่าโนเดะใช้บ่อยมากนะแสดงเหตุผลสาเหตุที่เกิดขึ้นคำว่าโนเดะเนี่ยมีความสุภาพและเป็นทางการมากกว่าแล้วมันจะมีนัยยะว่าเหตุผลดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจของเราไม่ได้เกิดจากการตัดสินของเรานะครับอ่านะไม่อันนี้ข้อสำคัญเลยนะเออ雨が降ったのでのでฝนตกใครห้ามได้ไหมไม่ได้นะครับเนื่องจากฝนตกนะครับไม่ใช่เพราะว่าฝนตกแล้วนะเนื่องจากฝนตกเนี่ย試合が中止になりましたการแข่งขันจึงยกเลิกนะครับโมโอโซยโนเดะเนื่องจากสายแล้วโคเรเดคาเอริมัสนะจึงขอกลับตรงนี้เลยนะครับโคโนคาเมราが便利なのでนะครับกล้องตัวนี้สะดวกนะครับโคเรนิชิมาเซ็งกะเอาตัวนี้ไหมอันนี้อารมณ์เหมือนอ่านักเรียนลองจินตนาการดูถ้าประโยคนี้น่าจะเกิดในสถานที่อะไรน่าจะเกิดในสถานที่อะไรเกิดที่เกิดที่ไหนที่แบบห้างร้านค้าถูกต้องไหมเนาะโคโนคาเมรากาเบงรีนาโนเดก็คือกล้องตัวนี้ฟีเจอร์มันสะดวกนะครับโคเรนิชิมาเซ็งกะมาเซ็งกะเป็นรูปแบบชักชวนนะอันนี้อารมณ์เหมือนเซลล์อะชักชวนให้ลูกค้าว่าเลือกเอาตัวนี้เลยดีไหมนะครับเลือกเอาอะไรก็คือโคเรนิชิมัสนะครับรูปของมันเป็นอย่างนี้คำนามนามบวกนี้ชิมัสอ่าเลือกตัวนั้นตัวนี้เช่นอ่าเราถามว่าโคฮิเดสกานะครับอ่าโอจะเดสกาอ่าสมมติเราบอกขอเลือกเป็นกาแฟดีกว่าก็เราอาจจะตอบดีก็ได้โคฮีนิโคฮีนิชิมัสอ่าอ่ามีความหมายอย่างเงี้ยถ้ามีคนถามว่าโคฮีเดสกาโอจะเดสกาเลือกแบบไหนดีนะครับก็โคฮีนิชิมัสนะครับงั้นขอเป็นกาแฟละกันนะอันนี้ก็คือรูปชิมัสนะครับ明日が提出日ですのでพรุ่งนี้เป็นวันกำหนดส่งอันนี้อ่านว่าเตจุสึ มาจากเตจุสึสุรุนะฮะเตจุสึ เตจุสึบินะฮะแปลว่าวันกำหนดส่งอาชิตะงะนะฮะเดสโนเดนะฮะคิโอสเกโตกระไซนะระวังด้วยมีความหมายคืออย่าลืมส่งนะครับจุดเด่นของโนเดนะครับ ให้ความรู้สึกสุภาพและเป็นทางการมากกว่าคำว่าคาระนะครับ ข้อควรระวังนะครับ เวลาใช้คำคุณศัพท์นะนะจะต้องเติมเป็นนาโนเด นาโนเดนะครับแทนคำว่าดะโนเดนะครับเช่นกักุเซ นาโนเดจิกังกะอาริมัสเพราะว่าเป็นนักเรียนจึงมีเวลาไม่ควรใช้โนเดในการสั่งหรือขอร้องที่ต้องการคำเด็ดขาดควรใช้คำว่าคาระแดน ตัวอย่างฮายากุคิเตกุดาไซนะครับฮายากุคิเตกุดาไซอ่าเราอาจจะพูดบอกว่าสายแล้ว คำมันจะแรงกว่านะ โอโซยคาระนะครับ ฮายากุ นะครับคิเต กุดาไซอ่ากับโอโซยโนเด นะครับ ฮายากุคิเตกุดา ไซอ่า เวลาเราจะแบบต้องการความเด็ดขาด ต้องการความเด็ดขาดนะในการพูด ยกตัวอย่างโอโซยกะระมันสายแล้วเนี่ยฮายากุคิเตกุดาไซ อ่านะความหมายจะเป็นแบบนี้แต่โอโซยโนเด โอโซยโนเดฮายากุคิเตกุดาไซเนื่องจากสายแล้วอย่างเงี้ยมันจะฟังดูอ้อมๆนะครับทุกคนคำว่าโนเดะอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรใช้ก็คือใช้อันนี้นะฮะเวลาเราจะสั่งใคร เนาะเราจะใช้คำว่าแบบมันสายแล้วนะโอเค มาดูรูปถัดไปรูป どうしてのですか นะครับ どうして เนี่ยมีความหมายว่าทำไมนะครับทำไมตามด้วย のですか ตามที่เราเรียนมาแล้วก็คือเป็นการถามสาเหตุเป็นรูปแบบประโยคหนึ่งในการสอบถามสาเหตุเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นどうして会社を辞めるんですかนะครับ辞めるんですかเติมอึ้นสุดท้ายเนี่ยก็คล้ายคำว่าโนะนะครับ คนญี่ปุ่นเขาก็นิยมใช้เหมือนกันเนาะ ยาเมรุงเดสกะนะครับทำไมถึงลาออกจากบริษัทนั้นนะถามสาเหตุชิโกโตะกะโอโมชิโรคุไนกะระเนื่องจากงานไม่น่าสนใจไคเชายาเมตะ ยะนะครับยาเมรุแปลว่าลาลาออกไคเชายาเมรุ ยาเมตะโนเดสนะครับจึงลาออกจากบริษัทนะครับโดชิเตโอคุเรตังเดสกะนะครับใส่อื้นลงไปนะเป็นการเน้นย้ำถามสาเหตุโดชิเต มาคู่กันนี้นะฮะโดชิเตโอคุเรตังเดสกะนะฮะนี่มันเป็นรูปแบบคู่กันเลยนะ pattern นะครับมันเป็น pattern ในการถาม電車が遅れたんですนะฮะเพราะรถไฟมาสายどうして食べないんですかทำไมคุณถึงไม่กินนะครับโอฮาระกาซุยเตไนการะนะครับ ไม่หิวนะโมทาเบตากุไนโนเซเพราะว่าไม่หิวเลยไม่กินอีกแล้วนะครับโมทาเบรุโมคือแบบพอแล้วแหละโมโมอีเดสพอเถอะอย่างเงี้ยนะครับโมอีเดสนะฮะโอเค ก็จบรูปของโดชิเตะกับโนเดสกะแล้วนะครับทุกคนจดไว้ด้วยนะทุกคนอันนี้เราเรียนไปแล้วเนาะจดไว้นะครับถัดมาคำว่าโนนินะฮะโนนิเนี่ยใช้ในการเชื่อมประโยคแสดงความขัดแย้งระหว่างสองเหตุการณ์นะฮะแสดงความรู้สึกประหลาดใจไม่พอใจหรือผิดหวังของผู้พูดนะครับ ใช้ยังไงมาดูนะฮะ อย่างเช่นวิธีการเรามาดูไวยากรณ์ก่อนกักุเซนาโนนินะฮะทั้งๆที่เป็นนักเรียนอ่าทาเบรุโนนินะฮะทั้งๆที่กินความหมายมันจะแปลว่าทั้งๆที่นะครับทาเบตะทาเบตะโนนินะฮะ ทั้งที่อย่างนั้นทั้งที่อย่างนี้คือแทนที่มันจะเป็นอย่างนั้นแทนที่จะเป็นอย่างนี้อะไรฮะทาเบไนโนนิทั้งทั้งที่ไม่กินนะ ตะไคโนนิทั้งทั้งที่แพงแต่คุณภาพไม่ดีอ่ายกตัวอย่างนะ ราคาแพงนะฮะทาไค โนนิแพงมันควรจะดีใช่ไหมทุกคนแต่ว่ามันจะกลับกันก็คือฮิงชิสึกะ โยกุไน อ่า ทั้งทั้งที่แพงแต่อะไร คุณภาพกลับ ไม่ดีนะฮะคุณภาพกลับไม่ดีนะฮะ เบ้งหลี่อ่าอันนี้เซนเซขอโทษนะเบ้งหลี่ ทางทางที่สะดวกนะครับเบ้งหลี่ นาโนนินะฮะเบ้งหลี่นาโนนินะฮะเบ้งหลี่นาโนนิทางทางที่ สะดวกนะครับทางทางที่สะดวกนะโอเคความหมายของว่าโนนิเน้นในเรื่องของความขัดแย้งกับความคาดหวัง เราคาดหวังยังไงมันตรงกันข้ามมันคาดหวังยังไงมันตรงกันข้ามเนี่ยเราใช้คำว่าโนนิได้เลยนะเกียกุเซสึ นะฮะเกียกุเกสึแปลว่า ผลในทางตรงกันข้ามเช่น ตาคุซังเบงเคียวชิตาโนนิทั้งทางที่ตั้งใจเรียนหรืออ่านหนังสือเยอะตาคุซังเบงเคียวชิตาโนนิชิเกงนิโอจิมาชิตะแต่ก็สอบตกนะครับชิเกงนิโอจิมาชิตะ ชิเกงนิโอจิมาชิตะโคโนเรสโตรังวะยูเมนาโนนิทั้งทางที่ร้านนี้มีชื่อเสียงเรียวหรือว่าอามาริโอชิกุไน แต่อาหารไม่อร่อยนะครับอันนี้คันจิคำว่าโออิชินะทุกคนโออิชิ โอ อิ ชินะครับแต่อาหารดันไม่อร่อยมันจะมีความหมายว่าดันไม่อร่อยอะดันไม่อร่อยเสือกไม่ดีอะไรเงี้ยเราแปลให้เข้ากับบริบทนะครับความขัดแย้งในลักษณะเปรียบเทียบนะฮะอ่ายกตัวอย่างนะเทียบสองสิ่งที่มีลักษณะขัดแย้งกัน เขาเรียกว่า นะครับอุงโดกาโตกุอิอันนี้แปลว่าเก่งนะครับโทกุอิ โทกุอิ นะ อืม โทกุอินาโนนินะครับเก่งด้านกีฬา สปอร์ตโอชิไนแต่ดันไม่เล่นกีฬาเก่งนะแต่ดันไม่เล่นอ่าเห็นไหมขัดแย้งกันโคโนเฮยาวะฮิโรนาโนนิ ยาจิงกายาซุยยาจิงกายาซุยยาจิง อันนี้อ่านว่ายาจิงค่าเช่านะครับค่าเช่ายาจิงกายาซุยนะครับ この部屋は広いのにนะครับ家賃が安いห้องนี้กว้างแต่ค่าเช่าถูกจริงๆห้องกว้างค่าเช่าต้องแพงถูกต้องไหมครับเนาะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วความเป็นจริงไม่ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดช่างมันฟังแล้วงงทุกคนมาดูอย่างนี้ดีกว่า明日は雨が降るのにนะครับพรุ่งนี้ฝนจะตกนะครับพรุ่งนี้ฝนจะตกピクニックに行く予定ですแต่ว่าอะไรมีกำหนดการนะมีกำหนดการอะไรใช้คำว่า verb บวกกับโยเตนะครับโยเตแปลว่าอ่ะจะไปปิกนิกนะครับเซนเซสอนโยเตเพิ่มดีกว่าเวลาเราจะพูดว่ามีกำหนดการทำอะไรเนี่ยเราสามารถใช้ verb นะรุแล้วก็บวกคำว่าโยเตเดสนะครับอย่างนี้ก็ได้หรือ verb รุบวกนะครับโยเตงะอาริมัสนะครับอ่าเนาะอ่าอย่างตัวอย่างอ่าประธานชาโจชาโจวะไลชูโนจูอิจินิจินินิอ่าโอเคนินิฮอนเอนะครับไครุนะครับโยเตงะอาริมัสอ่าอย่างนี้ได้เลยทุกคนจะได้เห็นภาพนะการใช้คำว่าโยเตนี้เซนเซเสริมให้มันเป็นคำที่เป็นทางการในบิจิเนสนิฮงโกะอ่ะคือภาษาญี่ปุ่นทางธุรกิจอย่างเงี้ยเขาจะใช้มีกำหนดการแปลนะครับก็คือว่าประธานบริษัทเนี่ยมีกำหนดการกลับโอ้ยเดี๋ยวต้องไครุไม่ใช่ไครุนี้นะผิดไครุอ่ามีกำหนดการกลับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยในอะไรในสัปดาห์หน้าวันที่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยจะมีความหมายว่ามีกำหนดการโยเตกะริมัสหรือว่าโยเตเดสนะครับโอเคเนาะช่องนี้ยัดความรู้สุดๆอยากให้ทุกคนเก่งนะครับอยากให้น้องๆเก่งนะครับอยากให้พี่ๆน้องๆเก่งนะครับโอเคโนนี้ไม่ควรใช้เมื่อส่วนหลังของประโยคแสดงเจตนาของผู้พูดหรือการคาดการณ์ยกตัวอย่างนะ彼は熱があるのにทั้งๆที่มีไข้学校に行くつもりですอย่างเงี้ยผิดนะครับอย่างเงี้ยผิดผิดเพราะอะไรคือคำว่าซึโมริเนี่ยมันมีความหมายคือแปลว่าตั้งใจนะครับทุกคนตั้งใจแต่คำว่าโนนิเนี่ยมันเป็นคือถ้าสิ่งที่ตามมาด้านหลังเนี่ยมันจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเราไม่ได้ตั้งใจมันเลยใช้รูปซึโมริอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับอันนี้เซนเซว่าน่าจะออกสอบนะครับไวยากรณ์พวกเนี้ยเนาะทุกคนทำความเข้าใจนะโนนี้ต้องไม่ตามด้วยซึโมรินะครับแต่อย่าจำนะทุกคนเอาเข้าใจนะโนนี้คือข้างหลังมันจะต้องแบบ ผิดคาดอะไรอย่างเงี้ยผิดคาดไม่ควรใช้แต่ไม่ควรใช้รูปว่าตั้งใจซึโมริเนี่ยเป็นรูปอย่างนี้นะครับมีความหมายว่าตั้งใจซึโมริเดส verb ลุบวกซึโมริเดสอ่าอ่ายกตัวอย่างนะไดงากุเดะนะครับเคไซกากุโอเซงโคนิอ่าเดี๋ยวเซงโคเซงโคนิสุรุซึโมริเดสอ่าการใช้ซึโมรินะฮะอ่าอ่าไดกากุเดเคไซกากุโอเซงโคนิสุรุคือที่มหาวิทยาลัยเนี่ยตั้งใจว่าจะเรียนวิชาเอกเป็นเศรษฐศาสตร์นะครับเป็นเศรษฐศาสตร์เซงโคนิสุรุซึโมริเดสอย่างเงี้ยมันเป็นรูปตั้งใจอันนี้เซนเซสอนเนาะอ่าอย่างเงี้ยจะไม่เข้าไม่เข้าพวกกันเนาะ彼は熱があるけれどเขาทั้งทางที่มีไข้กับโกนิอิกุซึโมริดะถ้าจะแก้แก้เป็นอย่างนี้ได้นะครับอารุเกเรโดทั้งทั้งที่เขามีไข้นะเราจะไม่ใช้โนนินะครับใช้เป็นเคเรโดแต่แต่อ่าเคเรโดมีความหมายเหมือนงะนะครับที่แปลว่าแต่งะแต่อะไรแต่ก็ตั้งใจจะไปโรงเรียนนะครับสรุปนะครับโนนีใช้เชื่อมประโยคที่มีความขัดแย้งระหว่างสองเหตุการณ์สื่อถึงนะประหลาดใจไม่พอใจผิดหวังของผู้พูดนะถ้าเราพูดผิดหวังเราใช้ว่าโนนิได้เลยนะฮะหรือไม่พอใจนะประหลาดใจเนี่ยถ้าเข้าพวกอารมณ์แบบนี้ใช้โนนินะครับทุกคนอันนี้ไฮไลท์ไว้ออกสอบนะครับออกสอบนะครับตาคุซังเนตาโนนิมาดะเนมุยอ่าอันนี้เอาไว้เป็น key เลยทุกคนเวลาเทคนิคการเรียนนะเซนเซให้จำเราไม่ต้องไปจำอะไรให้มันเยอะนะครับแต่ให้เราอะจำประโยคแบบอย่างเงี้ยประโยคที่มันเป็น key ของไวยากรณ์อะเออ key ของไวยากรณ์ที่มันเหมาะสำหรับตัวเราอะประโยคไหนที่เรารู้สึกว่าเวลาเราจะอ้างอิงไวยากรณ์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยแล้วเรานึกถึงประโยคนี้ได้แล้วมันคมที่สุดแล้วมันชัดที่สุดเงี้ยให้เราจำนะครับให้เราจำตะคุซังเนตาโนนิทั้งทั้งที่นอนเยอะแต่ยังง่วงจริงๆนอนเยอะต้องไม่ง่วงแหละถูกต้องปะอ่าเพราะฉะนั้นนอนเยอะก็ยังง่วงอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ใช้คำว่าโนนิได้อาตาราชิคุสึโอคัตตาโนนิซุกุโคบเรเตชิมัตตะนะครับคือซื้อรองเท้ามาใหม่ทั้งทั้งที่ซื้อรองเท้าใหม่แต่ดันอะไรรองเท้าพังง่ายซะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นของใหม่ไม่ควรพังถูกต้องไหมอ่าโอเคจบคำว่าโนนินะครับ ถัดมารูปประโยคเรียกว่าโตยูโนวะนะครับโตยูโนวะให้ความหมายสิ่งที่กล่าวก่อนหน้ามักไม่ต้องอธิบายคำศัพท์นะฮะมีความหมายว่าหมายถึงสิ่งที่เรียกว่านะครับเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะ นิฮงโกเบงเคียวซุรุ โตยูโนวะนะครับโตยูโนวะคล้ายๆกับคำว่าวะเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะเป็นใช้ในการอธิบายนะการเรียนภาษาญี่ปุ่นหมายถึงนะครับข้างตั้งเดวะอาริมาเซ็ง ไม่ง่ายเลยนะฮะ อาริกาโตคำว่าอาริกาโตโตยูโนวะมีความหมายว่าอะไรนะฮะ คำว่าขอบคุณมีความหมายคือคังชะโนคิโมจิโออาราวาสึโคโตบะเดสนะฮะโคโตบะคือคำหรือคำศัพท์เป็นคำศัพท์ที่แสดงถึงอะไรความรู้สึกคิโมจิ คังชะคือความขอบคุณนะครับคำขอบคุณเพราะฉะนั้นคำที่ตามหลังด้วย ก้อนนี้ทั้งก้อนนะ คือคำอธิบายหมดเลยโตยู โนวะอ่าเซนเซยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพ นะอย่างเช่น เค อ่าอ่า บิจิเนส โตยูโนวะ อ่าธุรกิจคืออะไรนะครับธุรกิจอะไรธุรกิจก็คือการทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความพึงพอใจนะโคเคียกุซังโนะนะมังโซกุ เอ้ยเดี๋ยวมังเซกิป่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ให้ลูกค้ามีความสุขแล้วกันโอชิอาวาเซนิ ชิอาวาเซนิ สุรุ โนเดสอ่ะเติมอย่างนี้ก็ได้นะมันจะได้จบ ธุรกิจคืออะไรอ่ะสมมติถามธุรกิจคืออะไรธุรกิจก็คือ business โตยูโนวะนะครับการทำให้ลูกค้ามีความสุขเนี่ยเนี่ยคือวิธีการใช้คำว่าโตยูโนวะนะครับหรืออ่ายกตัวอย่างมันเป็นการอธิบายคำที่เป็นนิยามเนาะ หรือเอ่อเอาคำว่าอะไรดีเนาะ อืม เศรษฐศาสตร์คืออะไรเนาะเคไซงากุโตยูโนวะอ่ะเศรษฐศาสตร์คืออะไรนะฮะคือการศึกษาเกี่ยวกับ demand supply นะครับ Q เคียว Q โต อ่ะจูโย สับสูงหน่อยนะทุกคน อ่าจูโยนิซีเต โน ซีเตเบงเคียวซุรุโกโต です อ่ะอย่างนี้ก็ได้ อ่านะทุกคนจะได้เห็นภาพ เศรษฐศาสตร์คืออะไรบางคนงง เศรษฐศาสตร์คืออะไร เศรษฐศาสตร์ก็คือ というのは経済学というのは供給と需要について勉強することคือการเรียนเกี่ยวกับ demand แล้วก็ supply อุปสงค์แล้วก็อุปทานนะครับ 供給คืออุปทาน 需要คืออุปสงค์นะ โอเค จบแล้วนะฮะวันนี้บทที่ สิบเจ็ด นะ ใครเรียนมาถึงตรงนี้ยอดเยี่ยมมากเซนเซตบมือให้ทุกคนนะ แล้วก็ ใครสนใจที่อยากทำงานเป็นล่ามนะครับ หรือว่าสอบ สอบระดับเนี่ยผ่าน N เอ็น สาม แล้ว เอ็น สอง แล้วเนี่ย สามารถติดต่อมาที่สถานีภาษาญี่ปุ่นได้นะครับ เดี๋ยวเซนเซจะทำคลิปให้เนาะเกี่ยวกับทางเรามีงานนะ ใครอยากได้งานภาษาญี่ปุ่นเนาะ เงินเดือนเริ่มต้นก็มี สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเซนเซจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับคนที่สอบภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มีใบมีใบสอบวัดระดับแล้วนะครับ เจอกันที่ บทที่ สิบแปด นะครับ โชคดีนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย